สวัสดีครับผม ก็อยู่กับผมนะครับ คุณก็รู้ทำไมผมลงคลิปออตาบ่อยเพราะมันไม่รู้ดิผมแค่อยากกลับไปเล่นออตานะฮะ งั้นเราไปดูดีกว่าครับ ได้ข่าวว่าตัวอะไรมาก็ไม่รู้นะว่ามี เรียกมันชื่อว่าอะไรนะโซโลป่ะเออนั่นไงโซโลในจอห์นพีทนะแต่ เราไม่สนใจตัว5ดาวนะเราสนใจตัว6ดาวนะครับผม ดูที่ตัวอะไรมา โอ้โหมันทึบมาเลย ตัวหาอะไรวะเนี่ย นั่นดิตัวอะไรวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมก็อยากรู้นะมันคือตัวอะไรเพราะฉะนั้นเราก็ สุ่มกันเลยครับผม ไปเลย โอ้โหตัว6ดาวทุกตัวในตู้นี้โดนออกหมดแล้วฮ่าฮ่า จะออกอุ้ยออกตั้งแต่อันแรกครับผมโอ้ฮ่าฮ่า ผมมาโชคดีไอ้น้อง ไหนไหนขอดูตัวใหม่หน่อยเดี๋ยวเก็บตังค์ ไหนขอดูตัวใหม่หน่อย เอาก่อนนะเนาะ ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้มีเอฟเฟกต์ด้วย มันคือตัวอะไรวะ มีเอฟเฟกต์ด้วยวะ ไม่ธรรมดา ฟิวโอ Fusion ฮะ ตัวหาอะไรวะเนี่ยผมต้อง ไม่ใส่ orb ดีกว่าไม่ใส่ orb ให้มันนะ โอเค เราจะไม่ใส่ orb ให้มัน เอาครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ในโหมด training นะผมเพิ่งไปเห็นมาเมื่อกี้ผมก็ไปนั่งโง่กดนี้ตั้งนาน เพราะฉะนั้นเราก็ เดี๋ยวนะHP โอเค spawn ไว้ กด spawn โอ้ น่าจะมาแค่นั้นจริงเหรอ Powerful Mini Boss เอาเป็น ธรรมดา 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 โอเคครับ เดี๋ยวเรา มาดูดีกว่าครับว่าไอ้ ตัวใหม่ที่เราได้มันเนี่ยเอฟเฟกต์จะเป็นยังไงครับผมว่าความโหดมันจะโหดมากขนาดไหนครับ อ๋อเอาวางในข้างล่างนะเป็นตัวกาวนะครับผม ธาตุแสงใช่ไหม ธาตุแสงนะฮะถ้าผม ไม่อันนี้นะ มาดูการโจมตีธรรมดาครับผมโอ้เป็นการปล่อยลูกไฟโอ้โหดูเอฟเฟกต์โอ้โห ตีกี่วิวะ ตี5วินะฮะ damage 1,500ตีเป็นลูกไฟนะ ลูกไฟแบบ โคตรโคตรลูกไฟอ่ะ ครับ ขั้น2นะ เพิ่ม damage ไป 3,200 นะ ยังไม่มีอะไรมาก มาดูตีโอ้โห แม่งตีเป็นลูกไฟอ่ะ ที่โกง ผมเพิ่ม speed ให้มันก่อน speed เป็นเยอะๆเลย เราจะสามารถกด เพิ่มตัวเพิ่มแบบมันยังไงได้ยังไง โอเคครับผม โหดู อ้อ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  อ้อเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน บางทีพวกเธอก็ใจเย็นๆกันซะก่อน เดี๋ยวครับโกเดเอสเปียสเรคเวียมไหนตัวไหนมาดูให้ครับผม โกเอสเปียสเรคเวียม โกเอสเปียสเรคเวียมก็ดีอย่างนี้ครับผม โอเคครับผมเรามาดูขั้นต่อไปนะ เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับผม มาดูครับผมเอฟเฟกต์เพิ่มเป็น Multiple Explosive Shot นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมกด spawn ตัวก่อน มันไวไปนะเมื่อกี้ไวมากเลยอะ เอาเป็นแค่2ก็พอนะผมกด spawn มาเลย3ตัว มาดูนะผม เนี่ยดูเอฟเฟกต์นะโอ้โหเป็นลูกไฟนะผม โอ้ โอเค เป็นลูกไฟก็ยิงออกไปนะเป็นลูกไฟหลายลูกเลยอะ มาดูเป็นขั้นต่อไปนะขั้นต่อไปบวก damage ที่ 4,500 นะครับผม มาขั้นที่4นะบวก damage ไปที่ 5,000 นะผมตอนนี้ damage อยู่ที่ 19,000 ฮะ ขั้นต่อไปขั้นที่5ครับบวก damage ไปอีก 6,000 นะครับผมก็นั่นก็ 25,900 นะครับผม มีกี่ขั้นวะโอ้โห ขั้นน้อยนะครับส่วนค่อนข้างขั้นน้อยมาก ขั้นต่อไปนะฮะเพิ่มขั้นที่6นะเพิ่ม damage ไปที่ 9,000 นะครับผม ก็นี่ฮะประมาณนี้ฮะดูขั้นสุดท้ายนะครับผม เพิ่ม damage ไปที่ 9,000 นะฮะเพิ่มระยะไปอีก20นะบวก Blue Ultimate Beam นะฮะโอ้โห Blue Beam มันเป็นยังไงครับผมไปดูเลยดีกว่า spawn มาเลย ดูฮะดูโอ้โห ฝรั่งขึ้นเต่า ไอ้ขี้โกง เดี๋ยวผมต้อง spawn เยอะๆเลย โอ้มัน beam เป็น ดูดิดู นี่ครับผมโอ้โห เป็น ทรงกลวยนะเป็น LE ทรงกลวยนะครับผม ตี5วิ damage 4,300 43,900นะฮะ น้อยนะครับสำหรับผมถือว่าน้อยนะแต่ก็ใช้ตังค์อัพน้อยเช่นกันนะครับผม ระยะก็100ระยะนะครับก็ถือว่าไกลเอาเรื่องนะครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่ถ้าแบบ คุณยังไม่มีตัวดีๆก็ตัวนี้ก็ใช้ได้นะแต่ถ้าแบบ คุณมีตัวอย่างผมแล้วแบบมีอะไรพวกนี้ก็ ไม่จำเป็นนะผมก็ทิ้งๆไปครับผมตัวนี้ก็ ถ้าคิดว่าเอามาสู่เป็นคอลเลคชันเท่ๆก็ได้นะเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะ เท่เอาเรื่องนะครับผม ส่วนนี้ก็ขอตัวบ๊ายบายก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมอาจจะวันนี้ก็ได้ <laughs>